huh สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกับตาเอลานอรเดี๋ยวมินิต้าจะมาสอนเทคนิคการปรับแสงในวิดีโอเนาะสำหรับไผ่ที่ว่ามักทายหูทายวิดีโอแล้วแสงบมงงามเระเดี๋ยวมือน,น้เขาจะมาสอนเทคนิคการปรับแสงให้ด้วยมือถือเครื่องเดียวเลยเดี๋ยวเริ่งน้ากันโอเคขั้นตอนแรกม่นให้เข้าไปในรูปภาพหรือว,ว่าวิดีโอที่เขาต้องการแก้ไขเนาะกดเข้าไปคําว่าแก้ไขแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยคือจะขึ้นมาหลายอย่างให้เขาได้ปรับเนาะก็คือจะมีการปรับแสง อุณหภูมิหรือว่าเขาจะใส่ฟิลเตอร์ต่างๆหรือว่าเขาจะตัดขอบออกก็ได้เนาะก็คือตัวนี้เขาจะมาปรับแสงก็จะเลือกเป็นปับเลยเด้อแล้วมันจะขึ้นแบบนี้เ่าเขาก็เลือกไปว่าเขาต้องการปรับอย่างนี้ตัวนี้จะเป็นการแก้ไขในรูปภาพเลยเด้ออย่างบรได้ใช้แอปอย่างเข้ามาแก้ไขเนาะนเ,ดเดี๋ยวเฮาจะเลื่อนไปด้านซ้ายเลยเนาะเลือกเอาว่าเฮา,าประมาณใดเอาก็เลื่อนไปเลย โอเคกาจะเอาประมาณนี้สุดโอเคต่อไปจะเป็นเงาเนาะตัวนี้เขาจะเลื่อนไปทางด้านขวาเด้อเอาปรปับแบบพอประมาณที่ตัวเองมักเนาะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นการเพิ่มเงาเพิ่มแสงเนาะโอเคต่อไปจะเป็นระดับคงสีเด้อตัวนี้เขาจะเลือกเลื่อนไปทางด้านซ้ายเพราะว่าเขาจะเบ่งให้สีมันเป็นแบบแจ้งๆหน่อยนึงเนาะ ตัวนี้ถ้าว่าภัยที่ว่าทายมืดๆกะแนีน่นนาว่าให้เลือนแจ้งๆไปเลยแต่ว่านี่ก็จะเลือนแบบแบบพอดีพอดีเนาะให้มันพอเห็นเลยโอเคต่อไปจะเป็นจุดดำเนาะตัวนี้ ว่าถ้าในวิดีโอของเขามันมีเครื่องสีดำหรือว่าสีอย่างที่เป็นสีดำเนาะเขาจะเลื่อนให้มันเห็นสีของมันไปเลยเนาะมันจะรู้สึกว่ามันโดดเด่นมันงาปรับสีเนาะทุกคนเขาต้องปรับให้มันถึกใจตัวเองว่าเขาหมักสีประมาณใดบ่บต้องปรับให้ถือใจคนอื่นหรอกปรับให้มันถึกใจตัวเองในก่อนหรือว่าเขาจะหมักแบบมันเป็นสีแจ้งๆไปเลยหรือว่าเขาจะหมักแบบนุ่งๆเนาะเขาปรับเอาเองเลยเนาะโอเคอันนี้จะเป็น ความอิ่มสีเนาะเดียวจะมาปรับวาเขามักสีประมาณใดนี่จะมักแบบโทนนุ่นนุ่นนิดน,นึงแล้วค่ะมักเป็นแบบสีสมพสชมพพเนาะเดียวจะมาปรับเบิ่งว่าจะได้โบนะโอเคปรับได้ตามความมาักของตัวเองแล้วก็บ,บันทึกแล้วก็ออกเนะาะโอเคอันนี้จะเป็นวิดีโอที่ว่าเขาปรับไปเมื่อกี้เนาะก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลย สีมันอาจจะแตกต่างจากเมือ่อกี้ไปน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าตัวนี้เขาปรับมาแล้วแต่ถ้าเขาปรับแบบนี้แล้วเขาอยังบปรโพใจที่ว่าสีมันบ่ค่อยแจ้งมันบ่ค่อยงามเขากะสามารถเอาไปปรับตัวในแอปมือถือได้เด้อปกติแล้วตาก็จะปรับในหูภาพอย่างเดียวแล้วก็พอเนาะแต่ตัวนี้เมื่อวานไปเห็นก็จะปรับในแอปมันค่อนข้างว่าง,งามนะหูมันคมสัดกันเลยเดี๋ยวมันลงปรับให้เบงว่าจะ คมสัตว์คือเขาเจะเหตุโอ,โอเคตัวนี้จะเป็นโฮปตัวที่ว่าเขาปรับในแอปเรียบร้อยเนาะแบบโอเคเนะู้สึกว่าภาพชัดเจนกว่าตัวเมื่อกี้น้อยนึงเนาะแต่กะเมื่อกี้กะง,งามอยู่แล้วแต่ว่าเออโอเคแบบนี้กะง,งามคือกันมาการปรับแสงแบบใดก็เลือกเอาเองเลยเด้อตัวนี้มีสองแบบ